สำหรับใครที่กลัวผ่อนรถไม่ไหวหรือใครที่อยากจะผ่อนได้จนจบตลอดอายุสัญญานะครับลองมาฟังคลิปนี้กันสำหรับใครที่กำลังวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายรายเดือนเนาะว่หาหลังจากที่เราดาวน์รถออกไปแล้วเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับเพื่อวางแผนเนี่ยจะบอกว่าถ้าเกิดเราไม่อยากพลาดนะเราอย่าไปดูแค่ค่างวดอย่างเดียวพเพราะในความเป็นจริงเนี่ยวลาที่เราออกรถไปแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่เพิ่มเข้ามาไม่ได้มีแค่ค่างวดนะต้องมีค่าเติมน้ํามันด้วยมีค่าเช็คระยะ ครบปีก็ต้องต่อภาษีต่อประกันภัยนะครับอันนี้ยังไม่ได้นับรวมว่าถ้ารถมันหมดประกันรถไปแล้วมีค่าซ่อมอะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะคำนวณค่าใช้จ่ายรายเดือนต้องรวมค่าใช้จ่ายพวกนี้ด้วยเราก็ดูว่าเออครบปีหนึ่งเนี่ยมันมีค่าอะไรบ้างค่าน้ำมันเดือนเราเท่าไหร่เช็คระยะปีละสองครั้งกี่บาทต่อภาษีเท่าไหร่ต่อประกันภัยเท่าไหร่เอามารวมกันแล้วก็หาร12นะครับเราก็จะรู้ว่าเออแต่ละเดือนเนี่ยต้องเริือจากค่างวดแล้วอ่ะไอค่าพวกนี้อีกเดือนละกี่บาทก็เออาาามมรรววกัันนนี้้จะได แผนเรื่องค่าใช้จ่ายได้ถูกแล้วก็สามารถผ่อนท่านวดหลรถได้จนจบตลอดอายุสัญญา